สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้บ่าวโดมกับสิพามาเบิ่งหอระฆังมาเบิ่งระฆังกันอยู่พิบูลมังสาหารครับ ชมถามระฆังเพิ่นว่าราคาจักบาทแหน่ ผมมาชมคลิปกันเลยครับ
อันนี้17
มาถามเบิ่งระฆัง ถามราคาไว้
เออ
อันนี้พอกันอันนี้17
17
พิบูลมังสาหาร
17เท่าไหร่คะ
โล่งรอดังกังวาน
สิพันเดี๋ยวให้อนุมัติกันแป๊บ มันมี17 18เมื่อนะ17 18บ่มั่นใจ17 18
อ๋อ
อืม
นี่บ่ต้องไปเอาไกลเลย
เออ
เอาพระอาจารย์มามันบ่ราคามันพอฟังไงมันบ่ได้แบบว่าเออ
เออ ราคามันเท่าไหร่
17
17 17นี่จักหมื่นค่ะ
อันนี้อยู่ที่23,000
23,000 17 23,000 18แล้วคะเพราะว่าที่ให้พระอาจารย์เรา เลือกเอา
18 25,000
มันก็บ่แพงปานใดเนาะค่ะ
มาไกลปานนี้มันก็สิลดให้อยู่มั้ง
มาตรฐานเนาะค่ะ
สีเขียว
สีเกตครับ กำลังสร้างหอระฆัง
แต่ว่าใหญ่ใหญ่ๆแบบนั้น24นี่เท่าไหร่
กำลังสร้างหอระฆังใหม่
อันนี้ก็ 24นะคะ
ไม่อันนี้21
21 โอ้21ก็บักใหญ่เนาะเฮ็ดจังไดล่ะคะเขาสิเอาแบบใด
ค่ะ อัน อันนี้คือใหญ่สุดในห้องตลาดถ้าเป็นระฆังมังสีแบบมันจะเป็นระฆังที่
บ่ฮู้บ่ฮู้
รอขึ้นมาพิเศษแบบ เฉพาะนะแบบจังไหนล่ะฮึมันเป็นระฆังสังรอ
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นระฆังทั่วไปตามสังฆภัณฑ์เขาก็ใหญ่สุดแค่นี้
โอ้โอ้
ใหญ่
โอ้โอ้
แต่ว่า
สุด
อันนี้คือระฆัง
รอ
รอพิเศษ
ถ้าเราอยากได้ใหญ่ๆเราสั่งเอา
แมนค่ะ
เขาต้องสร้าง
อืม
แมน
แม่น
เขาเนี่ยมักใหญ่อยู่แล้วไงเขาหนาใหญ่เนาะเออ
คือมันใหญ่เราก็ต้องสั่งเพิ่นไว้ เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้ตามไซซ์ตามราคาเรา
แมนค่ะ แมนแต่ว่าอันนี้คือสเปคไอ้
เออ
เออตัวนี้แม่นแม่น
ใหญ่สุด
ค่ะใหญ่สุด
ในท้องตลาดนะ
แม่น
21แม่นบ่ค่ะ
แม่ค่ะ
ตัวนี้คือเขาเฮ็ดตามทั่วไปตามส่งท้องตลาดเรียบร้อย
21 นิ้วราคา
สังกพันธ์ใช่ค่ะ
แม่น
อ่า
21นิ้วราคา
คือเราอยากได้ใหญ่
อันนี้ 37,000ค่ะ
37,000บ่แพง
เราก็ต้องสั่งเพิ่มจั่งซี้คือ
37,000 ก็โอเค
ถ้าแบบพิเศษแบบนั้นเท่าไหร่นะคะอันนั้น
อันนี้ที่ 70,000
70,000
24เนาะค่ะ
ใช่
เพราะว่าบูเบิงอีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกกันแม่นบ่
อืม
อันนั้นหัวพญานาคเพิ่นโพเด้
อืมอืมอืมเออ เออเออแมนแมนเออเออ
อันนี้
แม่ค่ะ
เออหัวพญานาคเพิ่นโพเพิ่นสวยเด้ไม่เอกลักษณ์เด้เออตัวนี้เพิ่นแนบ
เออเออแมนแมนแมนตัวนี้มันบ่โพ
นี่
เด้เออ
เพิ่นแนบตัวหนึ่งแหนบตัวหนึ่ง
ว่าที่มักแบบนั้นนะว่าที่สะดุดตาว่าตัวนี้บ่โพแต่ว่าตัวนั้นน่ะโพ
เออเออ เออเออเออตัวนี้ก็สวย
สิเขาสิเฮ็ดมาคนละทรง
ตัวนี้ก็บ่โพ
หลายทรงหลายแบบ
บอค่ะนี่มันจะเป็นแบบว่า เป็นระฆังทั่วไปนะคะอันนี้แล้วมันจะพิเศษอะนะเบิ่ง
ค่ะค่ะเข้าใจอยู่ค่ะ
อืม
จากเขาพญานาค
แม่น
แมนคือแบบเบื้องจากเขาพญานาคคือว่าตัวนี้เพิ่นโพนะมองมาแล้วมันสะดุดตาแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นแนบชิดเนาะแบบธรรมดา
ค่ะ
เออ อะไรมันโต
แบบโพแล้วมันสวยเลย
ตัวนี้มันสวยได้นี่เนาะ
อืม เพราะว่ามันพิเศษไง24อันนั้นคือ21เนาะ
มันจะกับแบบนี่แบบมันสีมันก็งามกว่า
อันนี้ผลิตจากทองเหลืองบ่ค่ะ
ทองเหลืองค่ะ
แล้วสีดำเนี่ยค่ะ
อันนี้ลงหิน
อ๋อนี่ลงหิน
ค่ะเป็น21ซ้ำกัน อันนั้น36,000เนาะค่ะอันนี้อยู่ที่43,000
มันแตกต่างกันแบบใดคะ
เนื้อโลหะ ทองเหลืองทองแดงดีบุกอันนี้คือทองเหลืองล้วน
เราแบบใดดังดีกว่ากันค่ะระหว่าง
แล้วแต่ผู้มักนะคะบางคนเพิ่นก็
ทองดำ
มักแนวสิแล้วแต่ภาพ
ฟ้าจำเอาสีเพิ่นคือว่าเอา
เวลาเฮาตี
เพิ่นจะมักแม่นตกตีฟัง
จ้ะ
เฮาตีต้องตีฟังเอา
เสียงเพิ่น แม่นค่ะ
นี่มันมีค้อนนี่ค้อน
ตีเบิ่งที่ละเบิ่งเออ
เฮาสิตีฟังเอาเสียงมัน
บ่
ปุ่มนี่
อ๋อเขาตีบู มันแต่ว่าดังแฮง
บ่มันขึ้นอยู่นำอันนี้คือกันเด้แม่นบ่ล่ะ
บ่
ขึ้นอยู่นำที่ระฆังอันนี้เขาเฮ็ดคือกันเด้
ขนาดตี
ตี
ตีค่อยๆนึงเด้
ตีปุ่มมันน่ะนั่นน่ะตีปุ่มมึง นั่นเห็นบ่ดังคนละแบบ
แต่ว่าอันเนี้ยสวยดังดีเนาะ
มันสิดังคนละแบบ
เออ
แม่นคนละแบบ
คนละแบบ
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาสีเหลืองเด้
เสียงตัวนี้สิดังก้องแบบ
เอออันนี้กล้องกลางวานแฮง
คนละแบบอันนี้กว่าเด้
เออ
เออ
มันสิปุ้งไปเลย
เอาใหม่เบิ่ง
นั่น
เออ
เออ
ตัวนั้น
ตัวนั้นบ่ตัวนี้
ก็คนละแบบเนาะมันก็
เออ
ทองเหลืองทองแดงหยังคือว่าเห็นบ่
อันนี้แบบกระจายแต่อันนั้นแบบปึ้งเลยนะ
แม่น
เออ
นั่นล่ะเขาสิตีฟังแนวนั้นล่ะ
เออ สามอันคนละเสียงหมดเลย แล้วแบบนี้ดิก็เออนี่อ่ะ
อันนี้ระฆังแก๊ส แต่ว่ามันกระดังดี วัดวัดป่าส่วนหมากเขาใส่
วัดบ้านวัด
อ๋อ
แม่นค่ะ
บ้าน
บ้านบ้านใส่แบบนี้
ตีบิณฑบาตยามมื้อเช้า
บางเทื่อเขาก็ เอาเป็นแบบเป็นแผ่นๆตีแป้งๆก็มี
แบบว่าระฆังตัวนี้
แม่น
เอาหอยไว้ไสก็บ่มีคนลักแต่ว่าถ้าเป็นจังซี่คือต้องลามโซ่
เอา
เสียเด้
ถูกต้อง
มันมีของมีราคาได้นี่ค่ะ
มัน มันสิเป็นแบบ
โจรลักขนาดอัน
บ้านโจรหลายแน่เขาก็ต้องคล้องโซ่
หอยโซ่เขาได้
แล้วบ้านหมูเจ้าเป็นจังใดสัน
แม่น นี่ไผล่ะก็สิรู้เนาะมันก็ขึ้น
เวลาเขาเฮาเอาไปหอยไปสูงๆก็
แม่น
โอ้ยอยู่สั่นสองมันคือสิบ่ทับคอมันก่อนบ่
สั่นได้ สั่นได้ก็บ่เกี่ยว
ถ้าคนมันสิลัก
ไปดูเลย
ขนาดไอ้ยังก่อนล่ะ
ไถเขายังลักได้
เขาใส่กระดูกอะนะเป็นทองเหลือง
โกรธ
เขายังรักกันเลย
บอกว่าอันนั้นมันบ่หนักเด้แต่ตัวนี้มันหนักไหม
ว่าต้องห่วงหรอกว่าเขาจะเอาลงมาจังไดแต่ว่ามันก็เสียแบบว่า
แม่น
เออ
เขามีคนมานำหาอยู่ก็มี
แต่ว่าอันนี้คือเหลี่ยมดี
ว่า ตั้งแต่อยู่สภาใดแท้ๆเขายังเอาเครื่องอัน
อันนี้บ่ปานใดวะเนาะ
ตัด
นี่แล้วนี่
โอ้เสียงนั่นน่ะกังวาน
เสียงเสียง จังหวะดี
มันเป็นระฆังซังรอได้แบบว่ามันได้สเปคได้
เออ
ทุกอย่างอะนะแบบแล้วมันก็เฮ็ดอย่างมัน
อืม น่ะ
ต้องกึ่งมือต้องหยังหลายอย่างอะนะขั้นตอนมันหลายอย่างกว่าระฆังอันนี้มันจะเป็นระฆังพิมพ์แบบ
เออ
อืม
เขาเทจะพิมพ์เลย
แม่นมันมีเป็นมีแบบแม่แบบ
เขามีพิมพ์ แต่ว่าตัวนี้มันจะบ่แมนตัวนี้มัน เฮ็ดแบบ
ตัวนี้มันเขามีแบบของเขาแล้ว
แม่นอันนี้มันเป็นงานฝีมือเด้ช่างสิลองมาได้ต้องใส่เวลา
แต่ถ้าเขาอยากเอา21นิ้วแม่นเออเขาสิเอาอยากได้20ประมาณ17 21นิ้วเขาสั่งรอพิเศษได้คือกันบ่หรือว่า
จะรอแนวไหนแบบ
อยากได้แบบหัวพญานาคจังซี่นะ
มันจะบ่ balance กันได้
บ่
แมนแต่ว่าถ้า21นิ้วนะมันสั่งได้อยู่พญานาคมันมีคนสั่งอยู่เพิ่นอยากได้อันนี้แหละ
บ่ เอออยากได้แบบนี้แหม
แต่ว่าก็มีสั่งอยู่แต่ว่าก็บอกเพิ่มราคาขึ้นนะ
แม่นบ่ได้ว่าเด้อันเพิ่มราคาน่ะแต่ว่าหันแค่ว่าอยากได้หัวพญานาคแบบนี้บ่อยากได้หัวพญานาคแนบแหม
แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นน้องสีมันก็ใส่บ่เหมาะสม มันก็บ่
ค่ะ
balance กัน เพราะว่าระฆังหน่อยสิมาใส่พญานาคใหญ่จังซี่มันก็ระฆังมันก็เป็นตะหัวน่ะนะ
แม่นมัน
หน่อยหน่อย
แม่น
แม่น มัน
แต่ว่ามักเสียง
เขาเอิ้นว่ามันสิหนักที่ทางนี้
แม่นเสียงมันก็จะบ่ได้
แม่น
เสียงอันเนี้ยม่วน
เพราะว่า
แต่ว่าบ้านเฮา
เขาพญานาคกับหนูก็สังเกตบางทีหนูก็ใส่ตั้งแต่อันใหญ่ๆเนาะอันน้อยหนูก็บ่ใส่
แม่น
เสียงดังคนละแบบมันขึ้นอยู่นำ
ดังบ่จอตัวนี้
ทองเหลืองทองแดงหยังแล้วก็ความก้องมันต่างคนละแบบมันดังคนละแบบ
ถ้าไปขึ้นอยู่ทั้งหออยู่คนเดียวแฮงงาม
มันก็สิดัง
นี่เนาะ
แม่แฮงเด่น
เอาเดี๋ยวไปก็สิงามเนาะขึ้นไปอยู่ห้องเนาะ
โอ้ ยโบมาแค่เลย
งามแฮง เอาเสียงมันดังดีเด้
หนักประมาณ200โล
อืม
ฮะ
ต้นนั้นหนักประมาณ200
เนี่ยอันนี้บ้องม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 อง
200 โลแบบนี้เอายากอยู่ดอกอยู่สูง
คันอยู่สูงมันก็สิเอายากอยู่
อัน
เอาอยากอยู่ดอกโอ้ย
เอาบ่ได้เอายากอยู่ดอก
เราบัดนี้
เอาอยากอยู่ดอก
ฐานของระฆังเขา
เพราะมันเป็นวัดมันอยู่ในบ้านบ่แม่นอยู่ในป่าอยู่
มันแน่นหนาบ่
เอา
กลางบ้าน
ขึ้นหอบ่
หอระฆัง
เออ
ขึ้นหอขึ้นได้ค่ะ
กลางบ้าน
เพราะว่าหอระฆังเขาเฮ็ดมาสำหรับระฆังอยู่แล้ว
แม่นบ่พวกที่ไปลักนั่นบ่พวกไปลักนั่นเอาบ่ได้ดอก
บ่มีหัก
อันบ่ได้ย่านพวกลักย่าน
ตัวนี้รักบ่ได้
เอาขึ้นเอาขึ้นนี่สร้างเขาเขามีวิธีเขาขึ้นเองอยู่แล้ว
ตัวนี้รักบ่ได้
เขามีแนวอันนี้ของเขาอยู่แล้วสร้าง
มันลงบ่ได้อันนี้มันต้อง ค่อนหามขึ้นอย่างสูงหรือว่าเอาเข็นถ้าแบบว่า
แม่นเขามีวิธีดอกมี
เอาเข็นขึ้นได้
แม่นเขามีวิธีอยู่แล้วล่ะพวกเอาขึ้น
บ่ได้ว่า สิหามขึ้นคนสองคนนี่ขึ้นบ่ได้
แต่ถ้าลายโบราณแบบนี้เด้ซะ
แม่น
สิหาคนจึงขึ้น
เขามีเครนแล้วก็มีวิธีเอา
แม่
แม่นจ้ะ
ลายโบราณจังซี้ลายดอกพิกุลดอกหยัง
ขึ้นอยู่แล้ว
บ่ยอมมันบ่ดัง
บ่
ฮะ อ๋อต้องย้อเกิน มันย้อบ่ได้แล้วมันหนัก
แล้วข้างโอ้ยเอา
ถ้าแบบนี้จักบาท
ถ้าแบบนั้นเกี่ยวกับสุภาพมันเท่าไหร่
บ่มันเป็นคือโบราณนะ ลาย
อันนี้อยู่28,000ค่ะ เพราะมันมีลาย
ไม่เป็นไร
งามงามคนละแบบ
ของกองเออบัดนี้ฮู้ราคาซุมนี้แล้ว บัดนี้เขามาเบิ่งของเบิ่งกองเด้อบัดนี้ แต่ละขนาดกับคนละราคา
แม่นค่ะ
ถ้าแบบลายมังกรจักบาทอะ
ใส่แล้วค่ะ ถ้าไล่มังกร5,000ค่ะ
หึ
ชุดละ5,000
เออชุดละ5,000
บ่ดีบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
รวมมันเป็นชุด
ถือแท้
รวมชุด
เอามันก็ถือแท้
มันเป็นเหล็กค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทองก็ชุดหนึ่ง9,000
มันดู
ตัวนี้มันเหล็กตัวนั้นทอง
นึกว่า 20,000-30,000
สองสามหมื่นรุ่น
ตีราคาไว้บ่ค่ะบ่
สองสามหมื่นมันต้องรุ่นหนึ่งสีทองเหลืองเมซ่าแม่นค่ะจังสองสามหมื่น
ใหญ่
บ่คิดไว้รุ่นนี้เด้20,000น่ะ แบบนี้เท่าไหร่กันนะคะ
อันนี้6,500ค่ะ
นี่เขาครัวปะเสียคอยโลด
เออ
เบิ่งสิทายลายแบบแล้วเบิ่ง6,500แม่นบ่ค่ะขนาดนี้
คลิปนี้ครับ
เจ๊แถวมาคักเลย
เมตรหนึงบ่ค่ะ
เมตรหนึ่ง
ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ